หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ ด้วยมูลค่าการตลาดของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยนั้น มีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสัตว์เลี้ยงต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อแข่งขันกันครองตลาด หนึ่งในนั้นก็คือผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้ครับ ที่ไม่หยุดนิ่ง คิดพัฒนาจนได้นวัตกรรมการซักผ้าเพื่อสุขภาพอนามัยของสัตว์เลี้ยงขึ้นมาครับ
บริษัทเราทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะอยู่แล้ว เราก็จะมีการสำรวจวิจัย ซึ่งมีการพบปัญหาเรื่องน้องหมาเนี่ยติดเชื้อโรคทางผิวหนังจากการอาบน้ำตัดขน ก็เลยมีการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้านาโนซิลเวอร์ขึ้นมาเพื่อสุขอนามัยที่ดีของสัตว์เลี้ยงอะค่ะ
ทุกวันนี้เทคโนโลยีได้เข้ามามีส่วนช่วยทำให้สินค้ามีมูลค่าเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกันกับผลิตภัณฑ์สำหรับสุนัขแบรนด์นี้ นับเป็นการชิงความได้เปรียบในตลาดอย่างมากเลยครับ คุณอังสนาครับ น้ำยาซักผ้านาโนซิลเวอร์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับผมมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรบ้างครับ
ค่ะคุณสมบัติก็คือช่วยในเรื่องของการ ฆ่าเชื้อโรคนะคะลดการติดเชื้อของผ้าที่เวลาเราใช้เช็ดตัวน้องหมาค่ะเราผ่านการทดสอบแล้วก็วิจัยจากสถาบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าปลอดภัยทั้งสุนัขแล้วก็คนนอกจากใช้กับผ้าเช็ดตัวของน้องหมาแล้วก็สามารถที่จะซักเสื้อผ้าคนได้ด้วยค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์เพื่อสัตว์เลี้ยงในปัจจุบันมีมากมายหลายแบรนด์เลยนะครับ และคุณอังสนามีวิธีการทำตลาดอย่างไรเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจผู้บริโภคได้ครับ
ก่อนอื่นก็จะมีการสำรวจตลาดนะคะ แล้วเราก็ทำผลิตภัณฑ์ออกมาให้ลูกค้าได้ทดลองใช้ พอใช้แล้วมันผลตอบรับดีก็คือจะมีวางจำหน่ายตามโรงพยาบาลสัตว์ ร้านอาบน้ำตัดขนนะคะ แล้วก็เป็นเพทช็อปชั้นนำทั่วประเทศนะคะ
ปัจจุบันผู้ที่เลี้ยงสัตว์หลายคนมีความใส่ใจต่อคุณภาพชีวิตของสัตว์เลี้ยงกันมากขึ้น จึงเป็นช่องทางและโอกาสที่ดี อีกทั้งยังเป็นการช่วยยกระดับมาตรฐานของการเลี้ยงสุนัขและมาตรฐานของร้านตัดแต่งขนสุนัขหรือทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงในเมืองไทยให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยครับ
ถ้าเราสำรวจความต้องการของลูกค้าแล้วสามารถที่จะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะครองใจลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ
การมองหาโอกาสทางการตลาดและใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สินค้าของคุณก็จะครองใจผู้บริโภคได้ไม่ยากครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป และเช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้ก็คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด